สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับพอดีแฟน นั่งพับเหรียญอยู่นะ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่เชื่อไปดูกันครับ โอ้โห สวยไหมครับ เนี่ยแฟนนั่งทำเองกับมือเลยนะครับเนี่ย แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ แฟนทำนะครับ สวยไหมครับทุกคน นี่ถักเองกับมือจริงๆนะครับเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย นี่ อยากเห็นหน้าคนพับหรือยังครับ
อืม <laughs> ไม่พร้อมค่ะ
<laughs> ไม่พร้อมไม่พร้อม อยู่ คนพับก็อยู่ที่โปรไฟล์เลยนะครับ คู่กันนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยเนาะ มีอะไรมาสวยๆงามๆก็มาแบ่งปันกันนะครับ หรือใครสนใจ ก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ งานบุญงานบวชได้หมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สวยงามมาก อ๋อ สวยงามเหมือนนางฟ้านางสวรรค์เลยนะครับเนี่ยใช่ไหมครับ อันนี้กำลังทำอะไร ของอันนี้เหรอ
นี่ดอก
อ๋อดอกนี้โอ้ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอ กำลังม้วน ขอดูก่อนแล้วกันเนาะ ได้นิดหน่อยนะ
ต้องมีตัวช่วย ต้องใช้แหนบ
ต้องมีตัวช่วย โอ้กว่าจะได้แต่ละดอกนะครับดูครับ ต้องมีคนที่ใจรักจริงๆนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นนะ ถึงจะทำได้นะครับ โอ้ โอ้โห ก็จะได้แต่ละดอกนะครับ เห็นไหมครับ งานฝีมือนะครับ ก็อย่าบ่นให้กันนะ โอ้ทำไม ทำไมทำช้าจัง อันนี้นะครับ ดูเลยนะครับ กว่าจะได้แต่ละดอกนะครับ งานฝีมือนะ เยี่ยมเลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่งใจให้กันนะ แบ่งปันสิ่งดีๆ ที่มีให้กันนะครับ สวัสดีครับ